สวัสดีครับ มันก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Agae io มาเล่นกันเลย เออ นี่เพิ่งโหลดมาใหม่ในเครื่องพ่อเลยนะ รอท้ายอยู่ใหญ่ อ๋อบังเลย เล่นกันเลย มันคือเกมกินปลาปลาใหญ่กินปลาเล็ก เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็น เอ่อ พูดไงดี ช่างมันเถอะอืมเล่นไปเลย มันแบบให้ตัวเล็กอะวิ่งหนีตัวใหญ่แล้วกินจุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะตัวใหญ่ ซึ่งการชนะ การชนะไม่มีนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก shop skin เอ็กซ์ พี แล้วก็ boost นะครับ ตรงเนี้ย อ่านถูกปะ ไม่ถูกมั้งช่างเถอะไปละ แล้วนี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ขอเรียกว่าเงินกันแล้วกัน อันนี้ก็ อืม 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 ช่างมันเถอะ ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้หรอก ของขวัญไม่มี อืม นี่ก็ปรับอะไรมากมาย มาเล่นกันอีกรอบดีกว่า มา ล็อกหลบอย่างดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล มันไม่มีแล้วสักตัวหลบอะไรแล้ว มาเล่นกันเตอะ มาเล่นกันเตอะ เตอะ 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 หลบครับตอนนี้ อือหือ ไปแล้ว โอ้โห หนีอย่างเดียว หลบครับ อือหือ นั่น โอ้โห กินไม่ได้ ตัวเท่ากัน สกินแมงวัน อย่า เอ้ย ไม่ โอ้ โอ้โห ใหญ่ ตอนนี้ครับ อือหือ พ่อนั่งดูบอลอยู่ข้างๆเลยทีเดียว อ้าว แมว เอาเปื้อนอีก เฮ้ย เดี๋ยว กดผิด ไม่ โอ้ พระเจ้า โอเค เอากดผิดอีก พระเจ้า มาเล่นกันต่อแล้ว รู้สึกกุ้มมาก หลบอือหือล็อกหลบ โอ้โหเกือบกดละ มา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  ไม่มีเงินสักบาทจะให้ไปไอ้นี่ เล่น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 โอ้โหเป้าหมายเกมนี้ก็คือ เราต้องให้ได้ที่หนึ่ง โฆษณามา เราให้ต้องให้ได้ที่หนึ่งให้ได้ สักวันหนึ่งข้าจะเป็นเจ้าแห่งที่หนึ่ง โอเคล็อกหลบ หนีมาได้แล้วเฮ้ย ไม่ โอ้โห เกมเกมหนึ่งที่จะทำให้เรา เสียสติไปกับมันได้ ดูดิ โดยที่ เอาเอาเอา โอ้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  เอา แค่นี้ต้องชำระ ชำระไม่ได้ เฮ้ยหลบ เฮ้ยทำไมหูเราพุ่งไปหามันอีก ริวจะไม่ทน เกิดปุ๊บตายปั๊บเลยทีเดียวเชียวโอ้โหผมนี่มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โลกแห่งการกินกันเองต้องเข้าใจ เอาติดคออีกมันไม่บอกด้วยว่าเส้นอยู่ไหน นี่คือโลกแห่งการกินกันเอง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าไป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 เฮ้ยล็อกหลบอย่างดิจิตอลอื้อหือกินลวดเลย อากาศโกงไม่ใช่แกหรอก อะไรเนี่ย
โลกไม่กินเหรอเนี่ย
เออ
ผัดไทยอ่ะ
ได้มาแล้ว
หืม
ไม่เอาไม่กินอ่ะ ห้ามมามา โอ้โหคิดว่าได้แล้วแมงวัน เมื่อกี้พอกระชวนกินผัดไทย ช่างเถอะ ขอแคสเกมก่อนแล้วค่อยไปกินใหม่กันแล้วกัน นี่เพื่อคนดู ไม่ทนแล้วกินผัดไทยต่อดีกว่า